จะว่าไปรายการนี้มันก็แหมมันเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ที่ล้มอ่ะ ก็ไม่
นะครับ อันนี้โดดที่สี่นะครับ อันนี้คือวันแรกนะครับ
อยู่แล้วในช่วง
นะครับ ขึ้น day แรกแสดงว่าต้องมี day สองหรือเปล่า
เพราะว่าเลือดตัวเอง
นี่แหละครับเข้ามาเพื่อนฝากกดไลค์ด้วยทุกคนครับผมนะ
มาก
ใครที่ดูในช่อง YouTube ก็เดี๋ยวรอก่อน
ต้องชมว่า
<laughs> ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนครับอันนี้คือลงในแฟนเพจไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าดูใน YouTube ได้ก็
มาก่อน อ่ามาดูตารางการบินตรงนี้ปกตินะครับแล้วก็ชี้แจงให้กับโอเล็ก
ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ กด subscribe ด้วยนะ
ซิกซิกซิกนะจากแอล
เออไอความหวังแบบห้าหมื่น sub เราเนี่ย
ครับ แล้วก็เป็นโอริโอศูนย์ซิกเข้ามานะฮะมี
ร่อยหรอแล้ว
ที เอ็น ดับเบิลยู ออกครับแล้วก็มีสองซีเข้าครับโอริโอน่าจะเป็นแค่โอริโอสี่
เซ็งมากนะครับโดนแบน นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่โดนแบน มันโดนตรวจสอบ
โอริโอสี่แทนซิกซิกซิกแล้วก็สเวนซี่
นะครับ ทีมงานเขาไปคออะไรกันยังไงไม่รู้สิบสี่วันเต็มๆไปเลยฮะ
จากที่หลวงพี่แล้วก็ท็อปตานะ
เปิดมาก่อนตรงนี้ทางด้านจัด
ถูก
โอ้แล้วจัสมาเมื่อกี้ไม่มีตารางคะแนนนะทุกคนครับ
คาเดมี่เข้าเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าอันดับเท่าไหร่แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะเป็น
คอเมมวิ่ง คอเมมวิ่งหนี
Attack All Round ครับ เดี๋ยวรอโดดสี่แล้วกัน
แม่ทำไมมันทำกำแพงนี้มันสูงแต่ว่าตามอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย
นะครับ ที่สองเนี่ยไม่รู้นะ เพราะตอนแรกเป็นจัดใช่ไหมแล้วจัดก็ elim เยอะทุกคนเกมนี้แล้วก็จบอันดับที่หกมั้ง
เก็บทางด้านตัวปุนยอสได้แต่ออฟาวโดนเหมือนกันครับ
ทีมที่
นะครับมันยังพลิกกันได้ครับ
ดีๆเกมก่อน
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอครับ เกมนี้จบนี่แหละ
ตัวของคอม
อ้าว
นะครับจะได้ดูว่าใครอันดับเท่าไหร่นะครับเรา limit ดึงทางด้านของปูนก็กลับขึ้นมาก่อนนะสำหรับ
เก็บไปแล้ว
Attack All Round ครับ
ครับ
กลายเป็นว่าไม่ได้สู้กับท็อปตานะมาสู้กับคอม
แล้วเพื่อนพูดจะมีเสลดด้วยนะเพื่อนเป็นคนที่แบบกินน้ำเย็นแล้วมันจะมีเสลดนะครับ
ลิมิตไป หน้าตัวปุนยอสมาแล้วนะครับ
แต่มันน้ำอุณหภูมิห้องมันไม่มีไม่กินมันก็ไม่ได้นึกออกปะ
ตา ต้องสู้กับแอคคาเดมี่แต่ก็ยังมีเหยื่ออยู่ดีครับรอบนี้เป็นคอเมดี้ครับที่เจอกับเทพเจ้าเกมแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ขออภัยขออภัยนะ อาจจะไอบ่อยนิดนึงฮะ คือถ้าเกิดว่ากินปกติมันไม่เป็นไรครับ แต่กินแล้วพูดอ่ะมีปัญหาตลอดเลยครับ
มาที่สนามมวยใช่ครับ
ไม่มีนะเลือดน้อยด้วยนะ
เรายิ่งพูดเยอะทำคลิปอย่างเงี้ย
ที่สนามมวยคนดัก
โอ้โหหนักฮะ
โอ้โหลาวาโดนยิงเคาะ
อย่างน้อยสองชั่วโมงต้องห้ามกินนะ
ระเบิดด้วยมาพร้อมจะย้อยเซอัสเจอหน้า
นะครับ แต่บางทีช่วงนี้แม่งอากาศร้อนไง
ไปแล้วครับ
มันก็อดใจไม่ไหวทุกคนครับ แล้วจัดได้มาสามคิว
ได้แต้มไปเยอะ
จัดรายการนี้เอาจัดหรืออาจจะเป็นเพราะแบบ
เกมเมื่อกี้ก็ได้เยอะนะ
ทีมชั้นนำมันไม่เยอะก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
แล้วก็จบ ได้โอเค ที่คอสไฟ
จะได้แบบเข้ารอบแบบชัวร์ๆนะฮะสำหรับจัดคาเดมี่ครับ
ยังเป็นอันดับหนึ่งนะ
อาจจะยังครองจ่าฝูงถึงแม้จะไม่มีบูย่าก็ตามแล้วนะดีเจมาเก็บดีวันไปครับบุกี้แมติกคืนมาได้คอเมมหนีเสือไปก็ป่าจระเข้ครับ
รอบต่อไปนี่นะฮะทุกคนครับของจริงครับ รอบ final เนี่ย
พื้นที่ไหนมันก็มีคนอยู่หมดเลยโอ้โหแล้วเจอทีมดุๆอย่าง เจ วี อย่างเจ้า
สองที่ผ่านครับยังโอ้ยมีทีมหนึ่งจบแล้วทุกคน แต่เวลาทีมจบมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นว่าทีมไหนจบอันดับเท่าไหร่นะรายการเนี้ย
ไปสองคนดีกว่า มา
ก็เสียเสียดายเหมือนกันนะครับ
ยืนโล่งขนาดนี้พัด
หรือว่าพี่ท่านดูไม่ทันยังไงไม่รู้อะแต่รู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
เขาให้ครับได้มา
แต่ว่าก็น็อกน็อกเดอะ
หลวงพี่
เหมือนแบบไม่ได้มีอัปเดตว่าทีมไหนจบเท่าไหร่นะ
บาร์ได้แต่ว่าเดอะบาร์ก็
เหมือนเราต้องดูเองอะว่าหมดตี้หรือเปล่านะครับ
กลับได้เหมือนกันนะครับ แล้วทางด้านปอปอไปชุบเดอะบาร์กลับมา
เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับ
เออนะครับเล่นอยู่กับ เจ วี พื้นที่มันค่อนข้างโล่งนะ นี่ครับคนที่เปลี่ยนตัวลงมาครับโอริโอสี่
อืม เททัศยานะเราเปิดนะครับ
โอ้เราดีหนึ่งครับผมนะเสียน็อกดาวน์เอ้ยได้น็อกดาวน์มาก่อนครับ
ลงไปก่อนเลย เซ ยิงไม่หยุดยิงไม่พักเลยด้วยนะในบริเวณฟีดตรงนี้ครับหลวงพี่เองก็
ครับ
position มันแปลกๆวันนี้นึงคือตอนนี้คนของหลวงพี่ยืนแยกกัน
นนนี่ครับได้ปาล์มฮับมาก่อนครับผมแล้วฝั่งทางด้านของท็อปสตาร์นะครับ
ซ้อนกันไม่ได้ครับ อยู่อ่ะพร้อมจะซ้อนเพื่อนแล้วกดแดน
โอ้แล้วโฟอาร์มก็มีประเด็นครับผม
ปอปอ มากเลยถึง ยู เอ็ม พี วิ่งฉีกซ้ายมาแต่ว่า ตัดภาพมาตรงนี้โอริโอสี่พยายามยิงเคาะให้เพื่อนอยู่แต่มุมมันซ้อนลำบากเลยปืนก็ scope ไม่ได้ดีมากครับ
โอ้หลวงพี่เล่นยากครับฝั่งนี้ฮะ
บอลซ้ำออกไปอินเตอร์พยายามที่จะหนีแต่ว่าโดนเขาซ้อนหลายทางเหลือเกินครับนี่สามทีมนัวกันหมดสองทีม
ว่าโทรศัพท์
ยัง
เจ วี มีว้ามาอีกคนรีวันกระโดดมาเล่นยิงโอริโอน็
ตั้งเป็นลิงโทนคนแก่เลยเนี่ย
ในแอปเปิลวอช
อกลงไปอีกคนครับเจ
อ๋อเหรอ
วี ดูจะเป็นฝ่ายที่ชนะ fight ในส่วนตรงนี้
ปิดประตูด้วยครับ
เวลา fight มินเมมินเม เจ วี ไม่ค่อยแพ้นะครับแบบ fight ที่ตัวเองก็
อืม
trade ฝั่งเขาก็ trade อะไรเงี้ยมันจะชนะ fight ได้เรื่อยๆเหมือนกันแข็งแกร่งครับ เจ วี ถึงแม้ว่าจะเป็น line up ใหม่ทั้งหมดนะครับออนท็อปครับ
โอ้ออนท็อปครับ
มันดับไม่ดีมาหลายเกมแล้วนะตอนนี้ก็เหลือแค่มาเลเวอร์คนเดียวครับ
โอ้เหลือคนเดียวครับโอ้โหแล้วข้างหน้ามี เอ็ม จี ครับ
ข้างหน้า
ข้างหน้าเนี่ยเมมมี Memorial Gamer Intel นะครับ
เป็นศัตรูนะครับไม่ใช่เพื่อนนะครับเพราะว่าน่าจะเหลือ
ออนท็อปงานเข้าครับออนท็อปตอนนี้ครับอันดับไม่ดีเลยนะครับ
และไม่ตีละคนแล้ว
น่าจะดูจังหวะ
ถ้าเกิดว่า base จากก่อนเกมที่แล้วอันดับแปดนะครับสำหรับออนท็อปนะครับ
ไป
แต่คิดว่าน่าจะร่วงครับเพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้มีรายชื่อติด top นะ
แย่ นี้ไม่เจอกับจัดอะคาเดมี่แต่ข้างหน้า
อ่าลองครับน็อกราวามาก่อนจัดบวกบ่อยทุกคนรายการเนี้ย
เอเกมนี้ แต่เป็น
นะครับเผลอๆเนี่ยยิงบ่อยกว่าแท็กออราวด้วยซ้ำนะ
ต้องบอกว่า เพราะว่าโดนกระหน่ำระเบิด
นะครับแล้วบุญเจมชุบลาวาขึ้นมาก่อนครับแต่ก็ถือว่าซ้อนกันดีฮะ
กลับมาครบสี่
คือยิงได้อีลิมเยอะมันก็ดีอะนะครับถ้าเกิดว่าไม่จบอะ
พร้อมจากตัวของตู้นั่นแหละครับแล้วทางหน้าตัวอะไรไปยิงปาล์มฮับมาโนเนียอูซี่ไปลู่ใส่มีฮอกอารานเก็บทางหน้าปาล์มฮับได้ที่มาชุบปาล์มฮับมา
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วยูตะดึงปาล์มฮับขึ้นมาก่อนนะสำหรับโฟอาร์มครับนนนี่ได้มาเหมือนกันครับสลับมีฮอกครับผม
ฮอกก็ไปชุบ ก็หมดต้องทางหน้าตัวตาตัดสินใจ
แล้วไหลเข้ามาฝั่งนี้พีนะเราโดนไปก่อน
แต่ทางหน้าตัวโฟอาร์ม ทางหน้าตัวไอวอลสองสามชั้น
มีเพื่อนครับคอยยิงจากด้านหลังครับแล้วมีอีกตี้หนึ่งกำลังมาครับเอาครับ
เลย วิ่งน้องยูตะมาได้แล้วใส่
เอ็ม จี ไอ ที ครับผมกำลังจะเข้ามาแจมตี้นี้แล้วฝั่งนี้โดนปาดไปก่อนจะมี
ตาไหน
trade เหมือนกันครับผมนะสำหรับท็อปสตาร์ครับ
หน้าแบบดึงเพื่อนก่อน
แล้วระเบิดมาเสียน็อกยัง
อุ้ย
โดนแหลก
ทันยังไม่ทันได้ชุบเสร็จเลยครับ
ทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับแต่ว่าระเบิดไหลมาทั้งหลังตรงนั้นนอนเลยรีวันเลยยิงหน้าตัวเกม
โอ้อย่างนี้เคลม fight หรือเปล่าฮะ เอ็มจี
แล้วจะขึ้นชั้นสองอีกหนึ่งรอบ
เอ็ม จี พยายามโดดปาดแล้วมาจากทุกที่ทุกทางแล้วก็เก็บงานไปหมดเลยครับ
เกมโอ้โหรับอย่างนี้ รับอย่างนี้เต็มกินรอบวงหน้าตัวเราโมต้องกระโดด
โอ้โหมือที่สามครับ เอ็มจีนะตรงนี้
ถอยมาก่อนครับเพราะเพื่อนนี่เคลียร์ทางด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ
เอ็มจีไอทีนะฮะ
กลายเป็นเรีย
Memorial Gamer Intel ครับ
เกมเมอร์อินเทลครับได้ไปห้าอีลิมจากจังหวะการเข้าเมื่อกี้ต้องชมระเบิดที่โยนเข้าไปเพราะกำลังจะดึงเพื่อนต้องมาล่วง
เนี่ยชื่อยาวหน่อย <laughs> ชื่อเดิมก็ยาวอยู่แล้วนะ เติม Intel ก็ไปอีกนะฮะคุณผู้ชม
ต่อครับดวลต่อกับทางด้านตัวของเจ้าอาร์ม
เจ้าอาร์ม
รีเจนกับทางด้านรีดิวเนี่ยเพิ่งชุบอะไรกลับเข้ามาก็เจอทางด้านตัวโปเต
อ่ะไป โฟกัส
ด้านล่างมีนะครับ
โต้รับครับ
โอ้ยพระเจ้ายัดใส่ไปก่อนครับ
โอ้เจ็บหนักด้วยครับโอ้ด้านหลังเมื่อกี้นี้น่าจะร่วงแล้วครับรับลำบากเลยโดนโดนบูยิงน็อกไปก่อนครับแล้วโดนซ้ำออกไปพร้อมๆกับเครื่องที่อยู่ใกล้ๆตรง
แล้วเดทแข่งทีมไหนอะคุณผู้ชม ก็อยากรู้ว่าเดทบูแข่งทีมไหน
เจ็ดนั่นเอง
นะครับผมผมรู้แล้วครับว่าทำไมเขาเป็นชื่อโปเต
อะตอนเนี้ย เขาได้อยู่แว็กแท็กออราวไหม
โต้ เพราะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับเป็นอีกคนหนึ่งดูจากรูปตรงนี้มาต้องขออภัยด้วยแล้วโปเตโต้ขึ้นรถขับนะครับแล้วก็
ว่าปกติเขาอยู่แว็กแท็กออราวใช่ไหม ณปัจจุบันน่ะ พี่ตันเห็นล่าสุดน้องคือเป็น streamer full-time ไปแล้วอะ
ขอเกาะกระโปรงหน่อยอีกคนนึงจะขึ้นไม่ได้ครับ
อ่า
หรือเลิกแข่งแล้วเหรอ
ที่มันเต็มน้อง
จริงๆมันขึ้นได้แล้วนะตอนนี้
อ่ะมันขึ้นได้มันขึ้นได้
กระบะข้างหลังอะแต่ว่าเมื่อกี้นี้โลก่อนแล้วโปเตโต้วิ่งไปเอาหน้าชนเจอทางด้านคุกกี้เก็บมาก็เป็น
เสียดายอะนะครับ แล้วก็มีไอเนี่ยเดอะคูดหรือว่าก็อดคูดอะทุกคนนะเห็นบอกว่าจะกลับมาก็
มาให้ครับเพราะทางด้านคุกกี้หมุนมาแล้วเดี๋ยวรอชุบทางด้านโปเตโต้ต่อ
ก็จนรายการจบแล้วก็ยังไม่เห็นกลับมาเลย
โอ้ยโดนบ้าน ไม่ดีวะเนี่ยดึงได้น่าจะดึงได้ครับไม่มีระเบิดแบบท่าเมื่อกี้แล้ว
คนดูหลอกพี่นะคนดูบอกว่าเดี๋ยวก็กลับมารายการต่อไปครับเนี่ยจน
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ รถเต็มหมายถึงว่าที่นั่งเต็มแต่ว่า
World Series จนอะไรจบแล้วเนี่ย
กระบะหลังไง
ยังได้อยู่
นะครับ
เออได้อยู่
ก็ยังไม่เห็นกลับมาเลยนะครับ
แต่ที่นั่งข้างในที่นั่งสบายๆไม่มีแล้วเนี่ย
ครับ โรแมนชุบนนนี่
หกนาทีผ่านครับผม
โดนที่ยังไม่ยอมให้ดึงฟุกกี้กลับมาอยู่แล้วไอ้แต่อเราเจอกับจัส
โอ้แล้วจำครับโอ้โหเจอกับจัสคาเดมี่อีกแล้วฮะ
รอบนี้เป็นจัม คามิไปได้ก่อน
ตัดกันเดียวตรงนะพี่ตันคิดว่าเนี่ยที่หนึ่งที่สองครับสองทีมนี่แหละครับ
บรรยากาศนี่
แต่ที่หนึ่งพี่ตันคิดว่าเป็น Attack All Round นะ
เรื่อย ครับในการแข่งขันโดดที่สี่ตรงนี้นะนี่
พอเมื่อกี้คือ อยู่ที่สองนะแล้วก็อีลิมเยอะครับ
เหลือสองโดดแล้ว
ใช่
การแข่งขันเปิดสนามมาแล้วของ Speed Tournament กำลังจะจบลงครับแล้วโด
โอ้แล้วบุญเจมโดนครับจัสโดนรัวๆครับผมแล้วโดนบูทน็อกดาวน์ทางด้านของดอมมี่มาก่อนนะครับ
มา ได้แล้วเดอะบาร์ โตลาวาด้วย
แล้วเดอะบาสฝั่งนั้นได้ทางด้านของจัสคาเดมี่ครับแล้วลาวาเสียน็อกดาวน์เฮ้ย
ไม่มีชื่อที่ โลมาไปชุบ
จบไปเนี่ยจัส
ลาวามาเหลือสิบทีมสามสิบสามคนกลายเป็นว่าโดดนี้แอบใช้
โอ้โหเกือบหมดตี้หรือหมดไปแล้วไม่รู้นะครับเพราะตอนนี้เหลือสิบทีมแล้วครับ
สิบเอ็ดทีมเมื่อกี้นี้
ปึ้ง
นี่แค่ช่วงเวลาผ่านไปแค่ห้านาที
มันไม่โชว์นะครับว่าทีมไหนจบอันดับเท่าไหร่นะครับ
โอ้ แล้วดูมุมดิเคาะไม้เซลฟี่ด้วยอารันนี่มัน content creator หรอครับ
โอ้ฝั่งนี้ครับคิดถึงอ่าทีมฟอลคอนเลยนะ
วันนี้จะ
ยาก่อน
นะครับนี่คือเมืองประจำของเราครับ
มาลอง ด้วยแท่นกระโดด
ดูจัสก่อนจัสจัสจัสเหมือนจัสจะยังไม่จบแต่เหลือคนเดียวครับ
มีนะมีคนทำนะ content creator เยอะแยะนะฮะ
อย่างนี้น่าจะเป็นนอกวงนะสำหรับจัสคาเดมี่ครับ
ไปหากันดูได้
มีอะไรคือต้องบอกว่า content creator เนี่ย บางทีเขาก็สรรหาจะคิดนะ
ครับ
แบบบางอย่างก็ไม่รู้ว่า
ท็อปสตาร์นะครับ
เพราะมันเป็นอาชีพเขาอ่ะ
เออ
มันเป็นอาชีพเขาเฮ้ย
นี่ก็ฝั่งที่เราโดดนะครับ
อืม
อดทนทุกคนนะประมาณสองสัปดาห์กว่าๆเดี๋ยวจะได้ดูแล้วทุกคนครับสำหรับทางด้านของทีมฟอลคอนนะ
ทุกวันนี้ content มีอะไรเยอะแล้วก็มีช่องทางหลากหลายให้โชว์ฝีไม้
ติดตามสนับสนุน content creator
พี่จันบอกอะไรไปถึงพี่จันแบบ
ก็เป็นการสนับสนุน
ถ้าเกิดว่ามันทำคอนเทนต์แบบลง
สนับสนุนเกมในในรูปแบบ
YouTube ไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะพี่จันอาจจะลงในแฟนเพจนะหรือถ้าเกิดว่าในในแฟนเพจมีปัญหาอะไรเงี้ย
บางทีเป็น หรือว่าบางทีอาจจะเป็นคนที่เราชื่นชอบแล้วมาเป็น
นะครับถ้าเกิดว่าไม่ทำคลิปจันก็น่าจะนั่งดูนะทุกคน
ให้เราแบบหายเครียดหรือว่าผ่านพ้นช่วงเวลาเลวร้ายในชีวิตไปได้
มันก็มันก็ดีอย่างนะจะได้ไม่เหนื่อย
บางครั้งก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันนะครับโซซี่โดนน็อก
โอ้แล้วจัดสุดท้ายจบนะอันดับที่สิบครับสำหรับซีเรียสครับ
ตรงนั้นโฮตัวเองเก็บมาได้หนึ่งศพก่อนแล้วไซเลอัสตรงนี้เป็น
ที่จริงทำหรือไม่ทำก็ได้นะ
อะคาเดมี่
ใช่แต่ว่าน่าจะ
นะครับการแข่งพี่จันชอบดูอยู่แล้วนะสำหรับการแข่งนะ
เพราะว่าเมื่อกี้เลขทีมน่าจะลด
พี่จันเล่นเกมไหนพี่จันจะชอบดูเกมนั้นนะ
แล้วเหลือเก้าทีมสามสิบหกคนครบครับกันกลับมาหมดแล้วนะ Memorial Gamer ยังเป็น
ดูเหลี่ยมดูอะไรเงี้ย เพราะนักแข่งเขาจะมีความเก่งกว่าแบบปกติเนาะ
ที่มี elim เยอะพอสมควรกับ elim ตรงนี้ครับเจ้าอาร์มครับ
นะครับจะได้ดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงครับ
หนึ่ง elim snipe เคาะไปก่อนหนึ่งทีสอง
อืม
จังหวะแก้ปัญหาอะไรเงี้ย
ทีแต่ว่าไม่ร่วงเลยครับ
แล้วไปยิงใครไม่ยิงไปยิงฟิลแล้วดักไม่ตายเนี่ยอ้าว
อ้าวเจออีกคนนึงคาสกิอยู่ด้านหลังเขาหลบ cover แล้วเพื่อนกำลังจะมาซ้อนแล้วครับ
เอาละครับตรงนี้เป็นเจ้าอาร์มนะครับกับทางด้านของ
ตัวเองไม่ดีเลยด้วยแต่
เอ็ม จีไอ
ก็ไม่
ที ครับ
ไม่พร้อมแล้วโดน
เฮ้ย
เราเสียน็อกดาวน์ไปก่อนครับผมนะเปิดได้สวยครับผมนะฝั่งนู้นครับ
นี่คนมาอาร์มครับเร็วเหลือเกินตัวเองนี่ยิงไม่ตายแล้วก็โดนรูพื้นที่แล้วแต่ยังยิงย้ำอาจจะรู้ว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะครับ
โอ้ด้านบนมีครับ
ก็คือโดนใบตัวเองถือไอวิสด้วยต่อให้ไม่โดนใบก็คือแดดหนีไม่ได้ภูมิตาเมื่อกี้ไอวอลไม่มียาไม่มีเลย
โอ้ขึ้นไปชาร์จก็ยากอ่ะต้องเซตระเบิดขึ้นไปนะครับด้านบนอ่ะ
แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรขอแลกใครสักคนก่อนเดี๋ยวคันใคร
ขึ้นไปตรงๆเนี่ยโดนดักนะมันมีบันไดอยู่ครับ
เพราะมันกดสองวินแล้วมันร่วงแล้วก็ต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
จะสลิงขึ้นไปก็ยากอีกนะครับแบบนี้
ครับ
หรือแบบนี้มันไม่มีปืนสลิงวะ
พยายามที่จะหามุมเข้าไป และยิงเคาะจากข้างนอกอาลานไปน้องรีเจนมาได้ก่อนแล้วดอกนี้โดนมารีโดนน็อกเหมือนกันครับเอ็ม
อ่าเรียบร้อยครับถ้าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
จี ไอ ที เก็บไปสามในจังหวะอันรวดเร็ว
โอ้โหสิบอีลิมครับ คือ line up เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนเดิมแต่คุณแค่ฟิลนะ
โหครับแผนนี้โดดนี้ครับตัว Memorial Gamer Intel
นะครับที่เหลือมันไม่รู้จักเลยครับ
จังหวะการเข้าปะทะ
แต่ฟอร์มดีครับแล้วนี่ครับผมนะ เจวี
เจวีมา
นะครับ
ค่อยไว้ด้าน
อีกแล้ว
เหมือน line up ใหม่เช่นเดียวกันครับแต่ฟอร์มคือร้อนแรงเลยทุกคน
นอกแล้วก็เข้าไป ด้วย เก้าครับแล้วไปเล่นต่อเลย
เราดูใบเอ็ม เจ็ดสิบเก้า
กำลังชาร์จเอ็มเก้ามาที่ย้อยมาโอ้
ครับยัดดักรถไปก่อนแต่ไม่โดนทุกคนเม็ดที่สองโดนรถคันหน้าครับผมนะคันหลังไม่โดนสุดท้ายเป็นนนนี่ครับที่ล่วงฮะเป็นอี
ระเบิดโนนี่โดนยิงน็อกไปก่อนแล้วมาเก็บได้จากตัววันลูกดาวเพิ่ม
วันที่เก็บไปสามเลยครับ
สิบสามอีไปแล้วครับ
แต่ว่ายังเหลือตรงนี้ครับเราต้องชนรีบเข้าไปแต่ว่ายังเข้าไปถึงช่องแคบมะละกอตรงนั้นได้ครับ
โอ้โห เอ็มเจ็ดสิบเก้าสองนัดไม่ได้ใช้ฮะคุณผู้ชม สิบสาม elim นะสำหรับ เจ วี Sport ครับ
มะละกอจะอร่อยหน่อย
มะละกอจะอร่อย
เอาแต่ท็อปซาก็ไหลไปชุบนะสำหรับเซเว่นซี่ครับดึงโนนี่กลับขึ้นมาก่อนแล้วก็อีกคนนะครับ
ไอสุกก็หวาน แต่ไม่สุก
ต้องติดเปรี้ยวนิด
ดึงเพื่อนกลับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
กี้เหลืออยู่คนเดียวครับอ้าวเจอโอที
แล้วโอทีไหลเข้ามาฝั่งนี้โดนดักอยู่แล้วฟุกกี้สุดท้ายโดนตัดจบไปเลยครับสำหรับเจ้าอาร์มที่อันดับที่เก้าครับ
แตกตายก็ใครล่ะเรียบร้อยกี้เลยไป
จบไปเป็นทีมอันดับเก้า
โอ้ออนท็อปครับ
แปดทีมสุดท้ายในวงที่สามเท่านั้นเองก็ถือว่าเกมไวมากๆเลยครับ
เพิ่งจะมี elim เดียวฮะสำหรับโดดนี้ครับ
รอบนี้โอทีตัดสินใจเล่นนอกวงเลยก็คืออย่างน้อยโอ้
โอ้ปาพับ
โอ้โหแล้วอีวานน็อกนะของปาล์มฮับมาก่อนแอคแท็กอเราหายไปไหนอะ
โหปาพับเลยยิงสกัดออกมาครับ รีบไปช่วยเลยบอกไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
แล้วเขายิงทะลุไอวอลมาเรื่อยๆครับไป
เฮ้ย คือจัสเรายังเห็น kill feed แล้วก็จบไปแล้วใช่ไหมแต่แอคแท็กอเรานี่คือหายไปจากสารระบบ
ยิงเคาะไปร่วงไปอีกที มา พี
คนซ้ำ
ขึ้นมาชาร์จได้โดน
เลยครับ
คนซ้ำ
อีวานเข้าประตูวาร์ปมาจะเล่นต่อเลยครับ
หรือรายการนี้แกเล่นช้านะตั้งแต่โดดแรกๆแล้วทุกคนรายการนี้ไม่สังเกตนะ
อ้อมมา อ้อมไปเรื่อยอ้อมยิงสวยๆหน่อยย้อยระเบิดมากระโดดที่ตัวกลาง
เหมือนแกจะเล่นช้าแบบช้ากว่าปกติเยอะอะ
เหมือนจะแยกกันเล่นเลยไปต่อหายไปอีกหนึ่งคนมีพร้อมนั่นเองที่โดนโดนบุกไปด้านล่างแล้วมาทักกันอยู่โปเตโต้ยิงน็อกมาได้หนึ่งคนอยู่โดนเทคคอนตา
เหมือนแกเน้น position อะ move ไปเอากลางวงก็คือจบเลยครับ อย่างเงี้ยคะแนน elim จะน้อยครับแต่คะแนนอันดับก็น่าจะดีครับสำหรับแอทแทกออราวครับแต่มันไม่มันไง
โดนเข้ามาจากเกมเช่นเดียวกันพี ที อี สิบเอ็ด อีลิมครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นอย่างเงี้ยนะครับของทีมฟาคอนฉันไม่ติดนะ
เก็บมาได้ครับ ไม่มีจุดให้พักให้ผ่อนมีแค่ตีอย่างเดียวแล้วฟอร์อาร์ต้องขับรถหนี
<laughs> เพราะว่าเราแบบเราเชียร์ไง
ชีวิตเลย
เราก็อยากให้แบบจบอันดับดีๆนะ
ส่วนทางด้านพี ทีน่าจะต้องดวลกับตัวออนท็อปต่อครับแต่อย่างน้อยออนท็อปในโดดนี้เขาก็ไม่ได้จบ
แต่พอวันนี้ฉันมาดูเอามันเนี่ย ฉันคิดว่าการ fight ของ Attack All Around เนี่ยน่าจะเหลื่อมเหลื่อมทีมอื่นอยู่
อยากที่จะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าแหม
ไปเป็นอันดับ top top บ้างครับอย่างก่อน
ครับ
น่าจะไล่ยิงเยอะครับไม่ใช่เลยฮะ
นี้ถือว่าไม่ต้องรอนานกว่าได้เล่นนะครับ
อันดับล้วนๆนะนู่นเลยครับ
โดดมาครับมั่นใจครับพีดีจะเข้าไปกลางวง
Attack All Around ครับ คะแนนอันดับล้วนๆเลยครับวันนี้
ครบสี่คนทรัพยากรแบบ
มี
เอา
แน่นๆการปะทะกับหลายทีมก่อนหน้านี้แต่ว่ามุมมันลงมาโล่งไปหน่อยหรือเปล่าแล้วเปิดประตูวาร์ปไป
ยิงบ้างนะฮะจังหวะไหลไปชนนะ แต่ดันยิงเนี่ยไม่ไม่มีครับ
หนีไปอีกมุมนึงแต่ว่าเหมือนท็อปสตาร์จะอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับแต่ท็อ
สิบ
ใช่ไหม
ปสตาร์ทรัพยากรอาจจะไม่เยอะแต่ว่า
เอ็ดนาทีครับ กองเชียร์มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคุณผู้ชมครับอันนี้คือพี่ซันไม่ได้ไม่ได้เป็นกองเชียร์นะ
คนที่เยอะคือเจวีครับปอปอน้องโปเตโต้ก่อน ก็ตามไปเหมือนกันคราวนี้นนนี่ใช้อีกทีครับ
นะครับแต่ก็ถือว่า
ไอ้จังหวะที่โดดไปเมื่อกี้
แหมอยากให้ทีมใหญ่ๆเข้าจะได้สนุกสนุกนะในรอบต่อๆไปนะครับ
เจอแหนบก็เลยต้องถอยแล้วถอยมาก็เจอตอที่ใหญ่กว่าเดิมครับชีน้อยยิงทางหน้าโปเตโต้มาแล้วทางหน้าตัวปอปอไปเก็บมาทั้งคู่เลยครับ เจ วี เอาทางหน้าฝั่งของตัว เอ็ม จี ดี ไอ ไปหมดเลยเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่เสียงพูดพี่ซันเบานะทุกคนไม่เบาเนาะ
ทีตรงนี้ก็อยู่คนสองคนด้วยครับ
ไม่หลอดมันแบบขึ้นแค่นี้ปะ
กลายเป็นว่า วาร์ปมาเล่นหามุมแต่มันดันมาเจอสองคนมันดักสองทีมมันดักแบบนี้ครับแล้วไล่น่าจะเอาให้หมดเลยครับก๊อตเวนเป็นคนสุดท้ายของทีมแล้วที่เหลืออยู่น่าจะไม่ได้ดึงใครมาเพิ่มเติมด้วยครับ
ครับ
แล้วจังหวะการ
ตรงกลางเป็นทางด้านของ เจ วี นะครับเจวี
พอเข้าถึงเฮ้ยบ้านหลังนี้มันโล่งเขาวาร์ปหนีออกไปแล้วเราก็เซ็งต่อเลย
น่าจะชิลสุดทุกคน
แล้วท็อปสตาร์นี่อยู่ตรงนี้อันตรายนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้
โอ้แล้วขับรถเข้ามาชิดเจวี อีกหนึ่งทีมเอาละครับเจ็ดทีมครับน่าจะเข้าวงเรียบร้อยครับเดี๋ยวต้องรอดูวงต่อไปแล้วเดอะบาสครับผมนะน็อกดาวน์ฝั่งนี้ครับอ้าว
น้อยด้านหลังโบโดนยิงไปก่อนหน้านี้เป็น
สิบหก elim สิบหกเลยนะคุณผู้ชม
ที่โดนยิงกระจัดกระเจิงไปแล้วครับ
ครับแล้วยิงปืนระเบิดมา เอ็ม เจ็ดเก้ายัง
โอ้แล้วดูไปมีเอ็ม เจ็ดสิบเก้ายัดไปเกาะหนาจัดๆเลยครับผมแล้วนนนี่ครับผมแล้วน็อกไอซูก้าไอซูกุ
ย้อยมา ใช้เจ็ด ยังแค่นี้มันน็อกอีซูไปได้ก่อนหนึ่งคน ดีหวานอ้อมขวาเล่นชนเพื่อนมา
นะครับไอซูกุเออ
มาใกล้เอาวันยั
<laughs>
โอ
ยัดยัดยัดเข้าไปรีวัน
ลากเหนียงยาวทำไมครับเรามีระเบิดเซตไปก่อนนะสำหรับ
ฟุตพอยครับ
เจวี
เลยไปหน่อยครับ
ครับ เจวี กำลังฟอร์มร้อนแรงด้วยครับอารันก็น่าจะล่วงครับผมนะด้านล่างครับยังไง
ฮาซึกิ เพื่อนตัวเอง
นัวกันอยู่ครับเราเข้าหลังแต่ทางด้านของปอปอ
เลือดเด้งขึ้นมารีวันโดนน็อกไปอีกหนึ่งคนฝั่ง
อยากยิงฟรีจัดจัด
ฮาซึกิพยายามจะวิ่งดูเหมือนกันฝั่งเขา
โอ้โหแล้วมีคนมาครับ
ไปเรื่อยๆได้เลยครับ
มีคนได้ยินเสียงปืนครับ
ขออนุญาตแจมขออนุญาต
โอ้โห
สนทนาด้วยอีกหนึ่งครั้งดูไบบอกเฮ้ยยังรีเลือดไม่เสร็จเลยวิ่งอ้อมด้านหลัง
ฝั่ง เอ็ม จี เหลือคนเดียวแล้วนะครับ
โยนใบไปก่อนแม่เขาแดะใส่ได้แต่ดูไบซ้าย
โอ้ถ้าโดนสวนคุณผู้ชมครับ เจ วี สวนคืนครับแต่เสียน็อกดาวน์ไปหนึ่งก่อนนะสำหรับ
เล่น ก่อน
เจ วี Sport ครับเราโดนนี้เก็บงานดูไบที่มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วเรียบร้อยครับ
วันที่เล่นอยู่ข้างในด้วยเดอะบาร์
ตัว damage จบไปแล้วฮะทุกคนครับเราได้มา สิบแปด elim ครับกระโดดปาดมาฝั่งนี้เหมือนจะได้ด้วยครับผมนะเดบัสน็อกดาวน์มาก่อนครับเซเว่นซี่โดนไปอีกหนึ่งครับอย่างเงี้ยมี
โล
ยี่สิบ elim แล้วนนนี่คนสุดท้ายเนียนๆอยู่ครับแล้วสวนคืนได้เหมือนกันครับผมฝั่งนี้รีวันคนสุดท้ายครับแล้วออนท็อปมือที่สี่ครับ
แค่รีวันคนเดียวแต่ว่าวิ่งไล่ชก
ท็อปสตาร์มือที่สามไม่พอครับออนท็อปเข้ามาเป็นมือที่สี่ซะแล้วครับ
ยังเหลือกันสอง
เจ วี เหลือสองคนครับแต่ดูจากทรงเนี้ยน่าจะรอดคนเดียวเลยครับ
เคลื่อนตัวหนีออกไปหมดแล้วด้วยทำให้ไม่รู้ว่า
รีวันครับน่าจะเป็นคนสุดท้ายครับเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ย
ในจังหวะเมื่อสักครู่นี้มีคนดึงเข็มตัวเอง
น่าจะรอดยากครับพันยาวงเจ็บจัดครับแล้วแท็กของเราตัดภาพมาได้เห็นสักทีด้วยนะครับแล้วลิมิตเสียน็อกดาวน์ไปก่อนเลยครับสามคนตรงนี้ครับจะต้านทานของทีมแสบยังไงพยายามเล่นอยู่ครับโอ้โหแล้วออกไปนอกวงฝั่งนั้นเคโรโลน็อกดาวน์ชายน้อยคืนครับ
ฝั่งของริวัน
แต่มุมนี้ยิงฟรีจากพัซเซิลครับน็อกได้ไหมตรงนี้พยายามเจาะเจาะเจาะไปไม่น็อกดาวน์แล้วนิกสวนคืน
ซ้ำโดย
ยังไงเหลือสองคนนะสำหรับทีมแสบทีมแสบจากสี่เหลือสองทุกคนเสียเปรียบแล้วครับแล้วจำเก็บงานแล้วเรียบร้อยครับ
ห้าอยู่ข้างหน้านี่มัน
โอ้โหต้องถอยเลยครับสำหรับทีมแสบแล้วก็นี่ครับ
แท็กเฮโรโร
เปิดประตูวาร์ปให้สำหรับพัซเซิลหนีไปได้ครับสองคน
จะตามไหมตามไปนี่ไม่รู้จะเจอกับ
อู้จากเสียน็อกดาวน์ไปก่อนได้แท็กออราวครับ
มาเนี่ยมันไม่ได้ตามกันง่าย
กลายเป็นว่ากลับมาสี่คนครบแล้วหูชนะไฟไปแล้วครับ
ทรัพยากรไม่ได้เยอะขนาดนั้นพัซเซิลไปยิง headshot ตัดมาได้อีกหนึ่งคนจากด้านของ
elim น้อยครับแต่ถือว่าอันดับน่าจะดีด้วยนะเพราะฝั่งซ้ายกำลังนวลอยู่ครับสำหรับออนท็อปครับ
น่าจะเป็น เอ็ม
ออนท็อปกับ เจ วี Sport ครับ เจ วี ไม่น่ารอดแล้วจบที่อันดับที่ห้าไปเลยครับเหลือสี่ทีมคุณผู้ชมครับ
ใส่ทางหน้าตัว
โอ้แล้ว shutdown ทิ้งไปเลยนะสำหรับออนท็อปครับเราน่าจะมีเหรียญชุบเพื่อนอีกนะครับแล้วทางด้านของอาร์ลองครับผมนะดึงทางด้านของนิกกับชายน้อยกลับขึ้นมานะครับ
อ้อมาก็
แอคแท็กของเราชิดแล้วเรียบร้อยทุกคนครับอย่างนี้ครับมีโอกาสแชมป์เหมือนกันนะสำหรับ AAA ครับเพราะเป็นทีมเดียวที่อยู่ด้านนอกฮะ
ครับหน้าตัว
อีกหนึ่งทีมนี่คือเนียนๆอยู่ครับสำหรับก๊อตเว่นครับก๊อตเว่นโดนเห็นตัวก๊อตเว่นอย่างนี้ก๊อตเว่นไม่น่ารอดครับผมนะ พี ที Sport ครับจบอันดับที่สี่เหลือสามทีมครับ
เหมือนกันเพิ่ม
เหลือแสบครับเหลือออนท็อปแล้วก็แอคแท็กออราวครับ
มุมนี้โอ้โห
เรานิกโดดลงมาเมื่อกี้สี่น็อกดาวน์ครับสำหรับนิกแปดสิบห้าครับ
อากาศครับแต่ว่ามุม
อู้อย่างเงี้ยว่าก็ว่านะทุกคนครับแอคแท็กออราวแหละ
ไปแจมวงตรงนั้นแล้วเปิดประตูวาร์ป
นะครับเพราะว่าทีมอื่นเขาเฟดกันหมดแล้วทุกคนแล้วชายน้อยเก็บงานมาได้ครับฝั่งนี้
ไม่ได้
แล้วชิดเรียบร้อยทุกคนครับสี่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่เหลือเจ็ดคนแล้วอย่างนี้จบไปเลยครับ
ชนะตัวแท็ก อราวครับมันออกมาจาก
elim น้อยไปนิดนะสำหรับ Attack All Around ครับแต่ถือว่ากลับมาแชมป์แล้วเรียบร้อยครับ
โดดนี้อาจจะ
เอ็ม วี พี เป็นแรกของลิมิกนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการตอนนี้น่าจะ
น่าจะที่ หนึ่ง ทุกคนนะครับ คิดว่านะ elim ไม่เยอะแต่ก็
เราครับใน
น่าจะเอาคะแนนอันดับมาได้เต็มนะฮะสำหรับตัวนี้ตารางคะแนนครับผมนะหลังจากจบ สี่ โดดด้วยนะครับ line อ่า line up แชมป์นะฮะด้านซ้ายครับ Attack All Around ขึ้นมาที่อันดับที่ หนึ่ง ครับผมนะตอนนี้ครับมี หนึ่ง Booyah ครับ เจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ อันดับ สองเนี่ยเป็นทางด้านของ เจ วี Sport ครับผมมีศูนย์ Booyah ครับแล้วก็ หกสิบห้า คะแนนนะครับ อันดับ สาม เป็นแสบครับ อันดับ สี่ เป็น พี ที Sport ครับ แล้วก็อันดับ ห้า เป็น Just Academy อันดับ หก เป็นทางด้านของ Memory Gamer Intel ครับ นี่คือ หก ทีมแรก นะครับ ส่วน หก ทีมหลังก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ